สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพีนะครับ
ปุ๋ยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เพจมหกรรมรถมือสองขายปลีกในราคาขายส่งนะครับ
ย้ำนะคะ เพจเราขายปลีกในราคาขายส่งเท่านั้นนะคะ ขายปลีกในราคาขายส่งนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด See First ด้วยนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปก่อนใคร
ใช่ค่ะ กดตามรายการด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ปุ๋ยกับน้องพีนะคะ เรามีรถรุ่นไหนมานำเสนอคะน้องพี
นี่เลยครับคันนี้เลยจู๊กปี สองพันสิบหก นะครับรถใหม่สภาพ
นางฟ้าจ้า
สภาพนางฟ้าแน่นอนครับสวยเหมือนคนขายเลย
ใช่ค่ะ รถคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้าจริงๆค่ะ แล้วเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไมล์นะคะ เป็นรถเช่าที่
อยู่ภายใต้สัญญาของบริษัทเราก็คือดูแลตลอดอายุสัญญาตั้งแต่เป็นรถใหม่ยันตอนนี้เลยก็คือ เอาเข้าเช็คระยะเข้าอะไรตามกำหนดครบทุกอย่างไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำไม่มีการย้อมแมวแน่นอนคือมั่นใจได้ว่าของเราอ่ะ อยู่ภายในการดูแลของบริษัทเราแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ไมล์ตอนนี้อยู่เพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้าน ในกันดีกว่านะคะ ว่ารถตอนคันนี้สภาพเป็นยังไงนะคะ
ไม่แท้ด้วยนะครับ โอ้โหสภาพยังใหม่อยู่เลยนะพี่ปุ๋ย
ใช่ รถคันนี้นะคะ เปรียบเท่ากับว่าเราไปซื้อรถป้ายแดงมือหนึ่งเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิด เรามาซื้อรถมือสองกันในราคาที่ไม่แพงเลย
นี่ฟังก์ชันอะไรต่างๆสามารถ รับสายวางสายได้จากพวงมาลัยนะครับลดเสียงอะไรก็คือเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลยนะครับส่วนหน้าจอเนี่ย เป็นหน้าจอสัมผัสเลย มี push start ด้วยนะครับก็คือรุ่นนี้จะไม่ใช้พวงมาเออไม่ใช้กุญแจแล้วครับก็คือเป็น push start เลย
ค่ะ เมื่อกี้นี้เราดูภายในกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สภาพนางฟ้าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่าเนาะ
สวยแจ่มๆแน่นอน เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันนะครับ
ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบนี้
ลืมบอกนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับรุ่นนี้ ส่วนไฟเลี้ยวตรงนี้ก็คือจะมีตรงกระจกมองข้างด้วย เดี๋ยวก็เราพามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับว่า จะกว้างขนาดไหนเอ่ย โอเค นี่นะครับส่วนเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพับให้ดู ก็คือพับลงไปก็คือเรียบเลยใส่ของได้อีกเยอะเลยครับ
ดูภายนอกภายในแล้วเป็นยังไงบ้างคะน้องพี
ผมว่าคุ้มนะสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยแล้วแบบเหมาะกับการใช้งานในเมืองในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ได้นะครับถือว่าคุ้มอยู่นะคันนี้ดูโดยรวมแล้วแบบ ใหม่สภาพนางฟ้าจริงๆอ่ะพี่ปุ๋ยแล้วคนที่จะซื้อรถคันนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คุณสมบัตินะคะออกได้ทุกอาชีพเลยจ้ะ
ทุกอาชีพเลยเหรอ
ใช่แล้วออกได้ทุกอาชีพ
ต้องรายได้เท่าไหร่ครับ
รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะรายได้รวมทั้งหมดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถครอบครองรถคันนี้ได้เลย
อ๋อ ก็แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยเนาะ
ถูกต้องจ้ะ
โอเค น่าจัดมากเลยครับคันนี้โอ้โหถ้าออกได้ทุกอาชีพแบบเนี้ยอืมแล้วรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มคันไหมพี่
กู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ไปเลยใช่แล้วใช่ค่ะ
ศูนย์บาทเลย ศูนย์บาทเลยใช่ไหม อ้าวแล้วงี้ผ่อนแพงไหม
ผ่อนไม่แพงเลยค่ะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะคะรถคันนี้น้องจุ๊กคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่
ฮะ
เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้น
เจ็ดพันสามเองเหรอโอ้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะคะ
อ๋อ ยังไงก็มาคุยกันได้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วมีแถมอะไรยังไงบ้างครับ
ของแถมของเรานะคะก็คือฟรีประกันภัยให้รถคันนี้นะคะลูกค้าออกไปแล้วนะคะเรามีวารันตีให้เท่าไหร่คะน้องพี
อ่าหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับก็คือเราดูแลให้แล้วก็ ไอในส่วนวารันตีเราก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ ช่วงล่างและก็ระบบแอร์ครับถ้ามีปัญหาในส่วนนี้ก็คือเข้ามาเช็คกับเราได้เดี๋ยวเราดูแลให้ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ น้องจูคันนี้สามารถติดต่อได้ที่ พี และปุ๋ยตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะรบกวนกดไลค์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 กดแชร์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 แล้วก็ see first นะคะให้เพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย